สวัสดีครับ วันนี้มาซะมืดเลย มาตอนนี้นะผมก็ยังอยู่กุ้ยหลินอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าวันนี้ผมจะพามาเที่ยวที่ห้างเปิดใหม่ครับ ห้าง THE MIX C นะ อันนี้เพิ่งเปิดใหม่เมื่ออาทิตย์นี้เลย วันนี้วันที่อะไรเนี่ยวันนี้วันที่ 4 กันยาละ ไอ้4 ตุลาละ อันนี้เพิ่งเปิดมาไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ห้างนี้ ก็ข้างในครับก็ใหญ่มากเลย ให้ผมพูดก็ใหญ่ประมาณ เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ ไม่ก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับข้างในมีแบบ ของขายมากมายนะครับถ้าดูตรงนั้นครับ มี Uniqlo ด้วย ส่วนวิธีในการมานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันว่าต้องนั่งรถเมล์สายไหนมา แต่ถ้าไปไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้แท็กซี่ดูก็ได้ครับเพราะผมก็นั่งแท็กซี่มาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากด้านซ้ายนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายนะครับเป็นเสื้อผ้า Uniqlo นะครับมีพวกเสื้อผ้าต่างๆครับอันนี้ที่ไทยก็ดังมากครับ แต่ที่จีนนี่ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้เป็นห้างแรกๆเลยที่มาเปิดที่กุ้ยหลินนะ มาถ้าอยากซื้อเสื้อผ้าก็มาที่ห้างนี้ได้เลยนะครับ THE MIX C แล้วก็นี่ครับด้านซ้ายเป็น Pop Mart มาร์กนะครับ อันนี้ขายพวกของเล่นญี่ปุ่นนะครับ ทางชั้นนี้ส่วนที่เหลือทางชั้นนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวผมเดินถ่ายรอบๆแล้วกัน